สวัสดีครับ สวัสดีครับที่น่ารักทุกท่านเอาวันนี้มีของดีพิมพ์นิยมมานำเสนอกันอีก เช่นเคยกับ Toyota Vios E ปี 54 รถสีสันสวย100%เล่มชุดโอนพร้อม มือเดียวป้ายแดงมา เอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียว ครับ ผิวพรรณบางๆน็อตไม่เคย ขยับ ปี 54 มือเดียวป้ายแดง ภายในสวยๆ ถือว่าท่านเจ้าของเดิมท่านรักษารถได้ดีมากๆเลย ผ้าเบาะไม่มีทรุดไม่มีโทรม ใช้น้อยรักษาดี เกียร์ออโต้ สวยเลย เอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียว รถไม่เคย มีอุบัติเหตุ ไม่เคยติดแก๊ส หน้าเดิมหลังเดิม น็อต ฝากระโปรงหลังไม่เคยขันไม่เคยคาย โลโก้โตโยต้าชัดเจนเส้นกาวเดิม นะ เม็ดอาร์ค คมๆชัดเจน นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ผ้าปูพื้น หลังแคบรองของ มีครบ แท้โรงงาน ยางเต็ม4เส้น ปี 22 เอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียวอ่ะ นำมาฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องหวานๆแต่ดัง แอร์หนาวนะครับ นี่ ไม่แค่140,000ไม่แท้ นะฮะ เป็น ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า นะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ เอ้าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่อง สวยๆใสๆรอบเครื่องเดินนิ่งๆเนียนๆเรียบๆนะครับ เสาสะโพกเดิมน็อตไม่เคยขยับ ผ้ากันความร้อนเดิมโรงงาน สติ๊กเกอร์โตโยต้าอยู่ครบ ครับผม ไม่อายไม่ควันไม่ดัน น้ำไม่ไหลไฟมาครบ นี่ นะ เอ้า สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับท่านที่กำลังมองหารถใช้งาน Toyota Vios ปี 54 คันนี้การันตีว่าตอบโจทย์เดี๋ยวผมจะลงราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้